สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับจะเป็นโพสต์ประมูลประจำวันที่8 เมษายน 2563 นะ เอามารีวิวให้ดูกันเหมือนเดิมเลย ไอเสื้อบอลพวกเนี้ย มันหาซื้อค่อนข้างที่จะยากนะ บางทีก็ ไม่มีขายในสโมสร บางทีช็อปต่างๆก็ไม่มีขายแล้ว หาซื้อได้ที่ไหน ก็ที่นี่ไง นี่เลย ช่องคนบ้าเสื้อบอล กดติดตาม กดกระดิ่งนะ ตรงนี้นะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน ใครกดไม่ได้ให้ไปสมัคร Gmail ที่ Google นะ พิมพ์ใน Google เลยว่าสมัคร Gmail เท่านั้นแหละ พอสมัครเสร็จก็มากดติดตาม จะได้ไม่พลาดเสื้อบอลสวยๆ ที่ผมลงทุกวัน ลงเป็นปีๆอ่ะ ลงแม่งตลอดอ่ะ หาซื้อยากจริงๆ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวตัวแรกกันเลยนะ ตัวแรกกันเลย อันนี้จะเป็นราชบุรีนะ ไอเรื่องปีนี่ผมไม่รู้ เพราะผมไม่เคยจำนะ อันนี้จะเป็น transfer หมดเลยนะ เป็น transfer หมดเลยนะ แล้วก็ ประมาณนี้เป็นเนี่ย transfer หมดเลย แล้วก็ด้านหลังโล่งอย่างนี้นะโหตัวเนี้ยแฟนราชบุรีนะโหเสื้อออกมาโคตรสวยจริงๆผมก็อิจฉาเลยจริงๆ แฟนบอลหลายๆทีมนะที่แบบ ทำเสื้อออกมาที่สวยงามมากๆเลย โอเค ต่อมาตัวที่2นะ ตัวที่2จะเป็น ฟุตซอล การท่าเรือ ตัวนี้จะเป็นเกรดนักเตะนะ เป็นเกรดนักเตะนี่โลโก้นี่จะเป็นอัดกาวแล้วรีดทับนะ ส่วนตรงนี้ ลงเนื้อผ้าหมดเลย รักษาง่าย ลงเนื้อผ้า ตรงนี้ก็จะเป็น transfer อย่างนี้เป็น transfer นะ ด้านหลังก็ การท่าเรือนี่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะ แต่ว่าโอเคสวยหลังโล่งนะ โอเค ตัวนี้จะเป็นไซส์ M ระบบ 38ใครที่กำลังมองหาเสื้อ อะไรอะท่าเรือฟุตซอลก็ อันนี้ไว้ได้เลย กดติดตามช่องผมได้เลย ต่อมาตัวที่3เป็นซ้อมเทโล ซ้อมเทโลตัวนี้เป็นผ้าสเปนเด็กนะ ผ้าสเปนเด็ก เห็นป่ะโหสวยเนี่ยใครแม่งชอบใส่เสื้อแขนกุดนะโหผมแนะนำเลยอะต้องมีตัวนี้ต้องมีนะ โลโก้ปักขอบนะ โลโก้ปักขอบ อันนี้ปักลงเนื้อผ้า นี่ไอช่อง3นี่ก็ปักขอบ ตรงนี้จะเป็นพวก ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเป็น transfer หรือเปล่านะ โอเค อันนี้ก็เบอร์10นี่เป็นอย่างนี้นะโอ้สวยงามสวยงาม นี่สีไอ้นี่สะท้อนแสงตรงนี้สะท้อนแสงนะ โอเค ตัวนี้ไซส์ S รอบอกมัน 36 แต่ว่ามันยืดได้ถึง 38 ใครใส่รอบอกประมาณ 38 ก็จะฟิตๆหน่อยเหมือน slim fit อะนะ ส่วน 36 ก็พอดีเลย โอเค ต่อมาตัวที่ 4 เป็นแขนกุด แขนกุดบุรีรัมย์นะ ตัวนี้ก็ เช่นเดิมเลยใครชอบใส่เสื้อแขนกุดโหดูเป็นไง ตัวนี้เป็นเสื้อซ้อมนะเสื้อซ้อมอันนี้ก็อัดกาวแล้วรีดทับตัวนี้นะอัดกาวรีดทับนอกนั้นก็เป็นพวก transfer หมดเลยนะ นี่หลังก็เป็นอย่างนี้นะโอ้ยสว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 ย เยี่ยมเสื้อฟุตบอลไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริง จริง ลืมบอกไปตัวนี้จะเป็นไซส์ M นะระบบ38ยังไงรายละเอียดต่างๆก็เดี๋ยวไปดูในโพสต์ที่ผมประมูลวันที่8นะ โอเคต่อมารายการที่5รายการที่5จะเป็น ไทยลีกออลสตาร์นะ ไทยลีกออลสตาร์นี่เป็นไง ตัวนี้ก็เป็นปักขอบไปนะ FBT ปักเลย FBT ปัก แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวกน่าจะเป็น transfer นะจำไม่ผิด นี่เนี่ย นะ transfer หลังก็ดานโนเซียกานี่นะเบอร์21หน่วยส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 วย เอาไปใส่เตะบอลใส่อะไรได้สบายๆเอาลืมบอกไซส์ตัวนี้เป็นไซส์ L นะรอบอก40นะ ต่อมาตัวที่6ตัวที่6นี่เป็นโปโลท่าเรือนะ โปโลท่าเรือตัวนี้ไซส์ L รอบอก41นะ สวยจริงๆนี่โลโก้ปักขอบไม่ต้องกลัวหลุดเลยแล้วก็ ไอตาแกนสปอร์ตนี่ก็ปักนะ ด้านหลังก็หลังประมาณนี้นี่ก็เป็นสีแสด ประจำสโมสรการท่าเรือใส่ทำงานใส่ดูบอลเรียบร้อยจริงๆถือว่า คล้ายๆแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโอ้พูดไม่ถูกก็ช่างมันเถอะ ตัวที่7มา ตัวที่7จะเป็น ลายพราง Air Force ลายพราง Air Force นะ ลงเนื้อผ้า โลโก้ลงเนื้อผ้าตาคีร่าตรงนี้ลงเนื้อผ้านะรักษาโคตรง่ายจริงๆด้านหลังลงเนื้อผ้า โดยรวมนี่ถือว่าโคตรสวยจริงๆราคาป้ายมันอยู่ที่290 บาทนะ ไซส์ M ระบบ39นี่ใครชอบสายเสื้อประมาณแนวนี้ก็จัดได้จริงๆใส่วิ่งใส่ลำลองใส่อะไรทั่วไปได้หมดโอเคต่อมาตัวที่8นะ ตัวที่8จะเป็นโปโลของ อาร์มี่สีฟ้า เหมาะเลยเนี่ยเหมาะเลยสายอาจารย์เนี่ยมาเลยสายอาจารย์ อาจารย์ต้องใส่เสื้อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใส่เสื้อไปสอนหนังสือใช่ไหมเนี่ยพวกเสื้อพละอะไรพวกนี้เนี่ยเหมาะดูโลโก้ปักขอบนะ โลโก้ปักขอบ ไอ้นี่ก็ปักนะ แล้วก็ราคาป้าย290 บาทตัวนี้เป็นไซส์ L นะไซส์ L รอบอก41นะ จัดได้จัดได้ตัวนี้สายโปโลต้องจัดโอเคต่อมาตัวที่9ตัวที่9เป็นลำลอง เสื้อใส่ลำลองทั่วไปเช่นอะไรอ่ะใส่วิ่งใส่เที่ยวใส่อะไรได้สบายๆเห็นไหมเป็นอาร์มี่ตัวนี้ไซส์ 2XL นะรอบอกมัน 44 43 44 อันนี้เป็นกำมะหยี่นะเป็นกำมะหยี่ตรงนี้ก็เป็นพวก transfer หลังก็ประมาณนี้ สวยงามสวยงามสวยต้องจัดต้องจัด เสื้อฟุตบอลไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกอีกแล้วอย่างที่ผมบอกไปโอเคต่อมารายการที่10 10ก็จะเป็นโปโลของAir Force นะ เนี่ยโปโลของ Air Force ประมาณนี้ก็ ตัวนี้ปักนะปักลงเนื้อผ้าเลยไม่ต้องกลัวหลุดเลยยังไงมันก็หลุดอยู่แล้วตัวนี้ก็ปักเหมือนกันนะตัวนี้จะเป็นไซส์ XXL รอบอก 44 นะเนี่ยไว้ใส่งานที่แบบงานที่เศร้าๆอ่ะผมก็ไม่นั่นแหละประมาณนี้หลังก็ประมาณนี้นะ นี่ผ้าตัวนี้จะออกเป็นแบบลื่นๆเบาๆนะผ้าจะลื่นๆเบาๆไม่ใช่ผ้าโปโลทั่วไปใส่สบายไม่ร้อน โอเคต่อมาตัวที่11นะ11นี่เป็นแพร่ เป็นแพร่ ประมาณนี้ นี่โลโก้เป็น transfer นะโลโก้เป็น transfer ตัวนี้ลงเนื้อผ้านี้ลงเนื้อผ้าด้านหลังก็ประมาณนี้ ถือว่า สวยงามจริงๆแล้วก็ไซส์M รอบอก37นะ ใครรอบอก38ก็อาจจะฟิตๆหน่อยแต่รอบอก37เนี่ยใส่พอดีเลย โอเคต่อมาตัวที่12เป็นโปโลของใครวะพิจิตร โปโลของพิจิตรนะ พญาชาละวัน พิจิตร FC เนี่ย โลโก้นี่จะเป็นอัดกาวแล้วก็รีดทับนะโลโก้อัดกาวรีดทับตรงนี้ก็ เขียน อ่านไม่ออกอะตกภาษาอังกฤษเนี่ยประมาณนี้แล้วกัน โอเคนะนี่ด้านข้างประมาณนี้นะหลังก็ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นไซส์ M นะไซส์ M รอบอกเท่าไหร่นะ รอบอกประมาณ39นะยาว25ใครรอบอก38ใส่เนี่ยหลวมแน่นอน รอบอก39ใส่กำลังสวยยาว25นะดูดีๆโอเคต่อมารายการที่13จะเป็น เสื้อยืด Nike เสื้อยืด Nike ใครสายเสื้อยืดนี่ ลายนี่เป็นตาอะไรนะแมนยูวะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ด้านหลังนะนี่ ไซส์ตัวนี้เป็นไซส์ L อ่ะแต่ว่าผมว่าโลกได้แค่37นะ ใครใส่รอบอก38เนี่ยสวย37 38เนี่ยสวยตัวเนี้ย จัดเลยสายเสื้อยืด Nike ต่อมาตัวที่14เป็นโปโลของ มหาวิทยาลัยสุรนารี นี่ครับ คนโคราชนี่ต้องมีไหม <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะนี่ตัวนี้ปักเลยปักลงเนื้อผ้าหมด ปักคือปักลงเนื้อผ้า แล้วก็ด้านหลังอันนี้จะเป็นลงเนื้อผ้าอันนี้ลงเนื้อผ้าส่วนอันนี้ปักลงเนื้อผ้า ลวดลายนี่ก็ลงเนื้อผ้าสวยสดงดงามน่าเก็บสะสมจริงๆท้าวสุรนารีนะ ยอดตัวนี้จะเป็นไซส์ XL นะรอบอก43ใครเป็นคนภาคอีสานเนี่ยสามารถเก็บได้นะ โอเคต่อมาตัวที่15ตัวที่15จะเป็นแจ็คเก็ต เป็นผ้าร่มนะแจ็คเก็ตผ้าร่มนะ ราคาป้าย690โคตรแพงเลย นี่ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะนี่ ใส่ทำไรอ่ะใส่ขับมอเตอร์ไซค์เท่ๆใช่ป่ะกันดงกันแดดใส่กันดงกันหนาวได้ โอเคมันไซส์ S นะรอบอก39รอบอก39ยาว25โอเค ต่อมาตัวที่16ตัวที่16เป็นแจ็คเก็ตผ้าร่มนะเป็นผ้าร่มใส่ขับมอเตอร์ไซค์แหละใส่ อะไรนะใส่ในที่ทำงานที่มีแอร์ประมาณนี้นั่นแหละตัวนี้ไซส์ M นะรอบอก39ยาว26โอเคต่อมารายการที่17นี่ก็เป็นผ้าปิดจมูกเหมาะช่วงนี้เลยนี่นะ3อันใครชนะ ได้หมดเลย3อัน รายการที่18เป็นอาร์มนะไม่ใช่ดิ รายการที่18เป็นรวมนี่รวมดูตัวนี้ติดกระจกเห็นนะปึ๊บนะ แล้วก็ตัวนี้พวงกุญแจนะนี่ พวงกุญแจอิตาลีพวงกุญแจบาซ่า แล้วตัวนี้ก็เป็นที่ติดกระจกเหมือนกันปึ๊บอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อันนี้ก็ติดกระจกเหมือนกันปึ๊บนี่ แล้วตัวนี้จะเป็นที่ใส่เนี่ยในรถอ่ะพรบพวกพรบนะเนี่ยใส่หน้ารถติดไปอย่างเงี้ยแล้วก็เสียบใส่เข้าไปอย่างเงี้ยตัวเนี้ยนะทั้งหมดมันหูหลายชิ้นเลย1 2 3 4 5 6 7 7 ชิ้นใครชนะได้หมดเลยอันเนี้ยนะรายการที่18นะเมื่อกี้ต่อไปมารายการที่19รายการที่19นี่จะเป็นอาร์ม ไทยลีกปี2012นะเห็นนะ เป็นของใหม่อัดกาวเรียบร้อยแล้วเอาไปให้ร้านเขาอัดทับได้เลยห้ามอัดเองเด็ดขาดนะเพราะพังแน่ใครอัดเองอะผมยอมรับเลยว่าต้องพังแน่ต้องให้ที่ร้านเขาอัดอย่างเดียวโอเคต่อมาเป็นรายการที่20นี่เป็นธง ไม่ใช่ธงแมนยูไม่แน่ใจนะว่าธงแมนยูหรือเปล่านะ มันเป็นประมาณเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ยไม่ใช่ธงหรอกอาจจะเอาไว้ติดแบบฝาผนังติดฝาผนังเงี้ยนะแหละสวยๆเท่ๆนะตัวนี้ ตำหนิแทบไม่ค่อยมีนะถือว่าใหม่มากตัวนี้มันเท่าไหร่นะมันสูง อย่างเงี้ยเนี่ยความสูงเนี้ยเนี่ยความสูงความกว้างไม่รู้นะ มันเท่าไหร่อ่ะ29ส่วนความยาวอย่างเงี้ยเนี่ยยาวอย่างเงี้ยนะยาวอย่างเงี้ย43เนี่ยความยาวอย่างเงี้ยนะ43นะอันนี้คือความสูงแล้วกันเนี่ยสูงเงี้ย49โอเค ต่อมารายการที่21 21 นี่จะเป็นเสื้อลำลองของยามาฮ่านะ ใส่ทั่วไปเหมือนกัน ใส่ เที่ยวใส่นอนใส่อะไรได้ อุ้ยยังไม่เข้าอ่ะ เย้ยไม่เป็นไร เนี่ย เห็นนะ สวย เป็นพวกยามาฮ่าอะไรพวกนี้เป็นสกรีนนะ พวกยามาฮ่าพวกนี้เป็นสกรีนนะ ส่วนพวกนี้ก็เป็นพวกเฟก เนี่ยพวกนี้เป็นเฟก พวกนี้เป็นเฟกนะ โอเค ต่อมารายการสุดท้ายแล้ว รายการที่ 22 เป็นเสื้อลำลอง เชียร์ไทยฮอนด้า โลโก้นี่ก็เป็นเฟกนะ เฟกตัวนี้ก็เป็นน่าเป็นสกรีนตัวนี้เป็นสกรีน นี่ด้านหลังอย่างนี้นะเป็นสกรีนหลังโล่งสวยงาม เอาไปใส่วิ่งใส่นอนใส่เที่ยวอะไรได้หมดแหละ ผ้าจะลื่นๆลื่นๆหน่อย โอเค หน้ากูไม่ไหวแล้ว แข็งหมดแล้วเนี่ย กูต้องไปล้าง โอเคหมดแล้ว ถ้าไงก็อย่าลืมนะ กด ติดตามนะ แล้วก็กด กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเสื้อดีๆนะ มีเยอะแยะมากมาย มีเป็นโกดังไม่ต้องกลัว ยังไงวันนี้ก็ ไม่มีละ หมดคำพูดแล้ว หน้าไม่ไหวแล้ว แข็งไปหมดแล้ว พูดไม่ขึ้นแล้ว โอเค แล้วไงก็ลาแล้วครับ สวัสดีครับ
Morning stars together proclaim the holy birth and praises sing to God the King, and peace to men on earth, and praises.